เอามาดูการใช้เครื่องมือวัดการตรวจเช็คการเปรียบเทียบ เราถอดไล่ชุดบนชุดข้างกระบอกดันโซ่ชุดยางกลิ้งงานบริการนั้นเสร็จเรียบร้อย นะครับ ชุดฝาชุดอะไรเราซ้อมคล่องเรียบร้อยแล้วนะครับวิธีการเช็คเรียบร้อยแล้ว ที่สำคัญเราอย่าตายที่มัดไฟนะบางครั้งรถไม่ชาร์จขี่ไปแล้วดับเครื่องร้อนก็ดับเป็นเพราะอะไร นะครับนะเราดูดิทำเครื่องไปแล้วทำเครื่องดีแล้วแต่ว่ามันตายที่ไฟไม่ได้ขณะเราต้องรู้จากเครื่องมือวัดนะทางไฟฟ้าตัวนี้เขาเรียกว่ามัลติมิเตอร์ นะการใช้มัลติมิเตอร์นะจังหวะนี้เราปิดนะ พอเราเปิดปลั๊กแรกนะปลั๊กแรกนะมันจะเป็นค่าของ AC วัดไฟบ้านหรือไฟแบต AC อะ ไฟบ้าน กระแสสลับเข้าใจนะเนี่ยพอเราเซตค่าอีกครั้งหนึ่งปุ๊บมันจะเป็น DC วัดแบตเตอรี่หรือกระแสไฟ ตรง เข้าใจนะ
ครับ
หลังจากนั้นที่เราจะวัดค่าพวกนี้เราก็ต้องเลื่อนมาอีกปลั๊กหนึ่งตึ๊บ ชุดนี้ล่ะที่เราจะวัดค่าความต้านทานมีเครื่องหมายหูฟังเนี่ยเขาเรียกว่าโอห์ม เข้าใจนะอ่านค่าหน่วยเป็นโอห์ม ตัวนี้ตัวสัญญาณเสียงนี่เช็คความต่อเนื่องอย่างเช่นเช็คความต่อเนื่องก็คือเราแตะอย่างเงี้ยมันจะมีเสียงเห็นไหม อย่างเช่นว่าสายไฟที่มันมาตรงที่ สายไฟสองเส้นนี้นะปลายขั้วมันจะอยู่นี่ อย่างเช่นเส้นนี้ไม่รู้ว่าปลายขั้วตัวไหนเราก็แตะนี่ลองดู นะครับแตะนี้แล้วก็มาแตะนี้ ไม่ใช่ มีเสียงไหม
ครับ
แสดงว่าปลายสายนี้กับสายนี้เป็นสายของมันใช่ไหม
ครับ
โอเคไหม
ครับ
ตัวนี้เหมือนกันนะจิ้มอีก ตัวนี้ ตัวนี้ไม่ใช่ตัวนี้ใช่ นี่เขาเรียกว่าวัดความต่อเนื่องและวัดความต้านทานได้เนี่ยปลั๊กเนี้ย โอเคนะหลังจากนั้นเราจะเช็คขดลวดอะไรครับ
ทองแดงครับ
ขดลวดฟินอะไร ขดลวดฟินคอยโอเคไหม ขดลวดฟินคอยอยู่ในฝาครอบนี้เขาเรียกว่าขดลวดฟินคอยขดลวดฟินคอย รถมาแต่ละปีมันจะออกแบบมาทำหน้าที่เหมือนกันแต่รูปร่างหน้าตาอาจจะต่างกัน นะอย่างเช่นตัวนี้มัดไฟรุ่นนี้ นะครับตัวนี้จะเป็นระบบสตาร์ทเท้า โอเคนะตัวนี้จะเป็นระบบสตาร์ทด้วยมือ
ครับ
ไม่ใช่สตาร์ทด้วยตัวนี้ระบบสตาร์ทด้วยมือ แบบมอเตอร์สตาร์ทตัวนี้สตาร์ทเท้าโอเคนะ
ครับ ครับ
สตาร์ทมือสตาร์ทเท้า อ้าวความแตกต่างระหว่างสตาร์ทมือสตาร์ทเท้าตัวนี้สตาร์ทด้วยมือนะมอเตอร์สตาร์ทนะ เราจะเช็คขดลวดฟินคอย ขดลวดฟินคอยนะมันจะออกมาสองเส้นมีเส้นสีขาวกับเส้นสีเขียว สีเขียวก็คือลงกาวไปนะเส้นกาวเขาเส้นสีขาวนี่ก็คือชุดมัดไฟของมันมันจะขึ้นมาสองเส้น ดังนั้นเราวิธีการเช็คก็คือจับคู่นี้เลย นะคู่นี้เราก็วัดความต้านทานเอาให้เห็นตัวเลข ว่าชุดมัดไฟของสตาร์ทด้วยมือนะ ฟินคอยอยู่ที่อะไร
0.9 ครับ
0.9 โอห์มโอเค เอามาดูชุดนี้ดิ มันเท่ากันไหมนะครับเนี่ยสองเส้นนี้สีขาวเขียวเหมือนกันนะแต่ตัวนี้ไม่ได้ตัดแล้วก็จิ้มดู เท่าไหร่
11 10ครับ
1 อันนี้
1 จุด
0.9 เท่ากัน
ครับ ครับ
โอเคนะ
ครับ
อยู่ในค่าอุณหภูมิปกติตอนนี้เช้านี้นะครับ 0.9 นะครับถ้ามันร้อนมาอาจจะขึ้นไปก็แล้วแต่จังหวะแต่ละวัดอยู่ระยะอุณหภูมิเท่าเดิมเนี่ยจะอยู่ที่นี่ 0.9 1.0 1.1 โอเคนะ นี่คือขดลวดฟินคอย ต่อมาเราจะเช็คตัวพันเซอร์2ตัวนี้ แต่หน้าตามันจะต่างกันหน่อย เห็นไหมตัวนี้สตาร์ทด้วยมือใช่ไหมตัวพันเซอร์มันจะเป็นอะไรหน้าตามันจะทรงดูใกล้ๆกันเนี่ยตัวนี้ทำท่ามันจะใหญ่ใช่ไหม
ครับ
เป็นตัวใหญ่ขึ้นโอเคไหม
ครับ
ตัวใหญ่ตัวนี้สตาร์ทด้วยเท้าเนี่ยมันจะเล็ก
ครับ
แต่หน้าที่ของมันเหมือนกัน
ครับ
นะทำหน้าที่อ่านสัญญาณเหมือนกัน นะที่เราเรียกกันพันเซอร์หรือ CKP เนี่ย แต่เราจะดูด้วยความแตกต่างอย่างเช่นตัวนี้สตาร์ทมือนะ มันจะอยู่ที่ความต้านทานเท่าไหร่ ค่าของโอห์มเนี่ย ตึ๊บร้อยเท่าไหร่
109.2
119.3 ตีไป119 120ได้ ต่อมา ชุดนี้จิ้มเข้าไป โอเคแล้วก็ค่าความต้านทาน ตัวนี้สตาร์ทด้วยอะไรครับ
เท้าครับ
สตาร์ทเท้าค่ามันอยู่ที่เท่าไหร่
200
200เท่าไหร่
235ครับ
235มันต่างกันเยอะไหม
เยอะครับ
แค่นั้นเราต้องจำให้ได้ว่าตัวนี้สตาร์ทด้วยเท้าค่าความต้านทานอยู่ระหว่าง230 240โอเคใช้ได้แต่ถ้ามันเกินหนักขึ้นไปจนถึง300 200 ไปปลายก็ มันอาจจะเพี้ยนทำให้รถเครื่องยนต์มันร้อนแล้วก็ดับอย่างเงี้ย
ครับ
นะตัวนี้เหมือนกัน นะค่าอยู่ที่119 120อยู่ประมาณนี้แต่ถ้ามัน150ขึ้นไป160ขึ้นไปมันค่ามันสูงเกิน
ครับ
มันก็ทำให้รถเครื่องร้อนแล้วก็ดับ ฉะนั้นเราต้องรู้ตัวนี้ให้เป็นอันนี้เรารู้ค่าของสตาร์ทเท้าสตาร์ทมือค่าฟินคอยสตาร์ทเท้าสตาร์ทมือค่าเท่ากันแต่รูปร่างหน้าตามันต่างกันนิดเดียวแต่หลักการเหมือนกันแต่รู้ไหมว่ามันมีกี่ขดนะ เรานับให้ดูเลยตัวนี้ตรงกับนี่นะ
ครับ
1นะ2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ตัวนี้ล่ะนับจากนี้เหมือนกัน1
12
2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12เท่ากัน
ครับ
ดูด้วยตาเปล่า ขดลวดมันมีรอยบัดกรีรอยต่อสายไฟพวกนี้มันไม่หลุดไม่ขาดไม่ดำไม่ไหม้ ขดลวดไม่ดำแสดงว่าใช้ได้ดูด้วยตาเปล่าแต่ถ้ามีรอยดำไหม้ปีขึ้นมานะวัดแล้วค่าความต้านทานอ่ะมันไม่ตามสเปคที่เราวัดอย่างเช่นตัวอย่างเนี่ยมันได้เท่าไหร่นะ 0.9 ใช่ไหม
ครับ
0.9 อันนี้ค่าปกติแต่ถ้าเราวัดแล้วมันไม่ขึ้นเลยอ่ะสายมันขาดไหมต้นสายปลายสาย มามัดชุดฟินคอยเราเนี่ยเสียไหมมันไหม้ไหมเข้าใจนะ
ครับ
นี่ก็คือหน้างานนะครับหน้างานของการใช้เครื่องมือนะครับเราต้องใช้ชุดนี้ให้เป็น นะครับเอาคลิปมีประโยชน์ก็แชร์ไลค์ห้องช211ของเราโอเคแล้วไปดูกลุ่มต่อไป โอเคครับ